โอ้เก่งจังเลย
これははい。
สุดยอด อันนี้มันชิ้นใหญ่ต้องเก็บใช่ไหมครับ ต้องเก็บของให้หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยดูดฝุ่นทีเดียวนะครับ
しかもは。
เก็บที่ไหนครับ 消しゴムโอ้เก็บตรงนู้น
โอเค
โอ้すごいすごい。偉いよ。自分で遊んで、片付けて、あと掃除して。すごい。うん。これできないよ。入れないよ、それ。 <laughs> โอ้สุดยอดเลย เห็นไหมมันดูดเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ มันติด ไม่ยัดนะครับ ถ้าหนูยัดเดี๋ยวมันไม่ออก เดี๋ยวแม่จะต้องไปรับพี่มีแล้วเธอแต่รอแม่ที่นี่ได้ไหมครับ
なんで？
อ้าว ก็หนูทำความสะอาดบ้านยังไม่เสร็จเลยนี่ครับ ดูสิรกเต็มบ้านเลยนั่นน่ะ
帰る？
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวแม่ให้กินไอศกรีม ดีไหมครับ
イェイイェイイェイ。
เย่เย่งั้นหนูเก็บบ้านนะครับ ฝากด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย